ฐานนี้เป็นฐานที่ห้าค่ะ
ชื่อว่าฐานหลากหลายเทคนิคการเรียนรู้ค่ะ
ขอเชิญท่านรับชมได้เลยค่ะ
ขอเชิญท่านรับชมได้เลยค่ะ
ทั้งหมดยืนขึ้น นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน ฐานนี้มี
ฐานนี้
มี
มีชื่อว่า หลากหลายเทคนิคการเรียนรู้ค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะเรามาสวัสดีกันก่อนนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อ่านั่งลงได้ค่ะ อ่านักเรียนคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าคุณครูมีอะไรมาให้นักเรียนดูตรงนี้ อ๋อผลไม้ ผลไม้มีหลากหลายชนิดเลย อันนี้คือผลไม้ในท้องถิ่นของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน มาบอกชื่อผลไม้ เดี๋ยวคุณครูจะถามก่อนว่าอ่าบ้านนักเรียนมีผลไม้อะไรบ้าง อ่าหนูบ้านหนูมีผลไม้อะไรคะ
บ้านหนูมีแอปเปิ้ลค่ะ
อ๋อมีแอปเปิ้ล
บ้านหนู มีสับปะรดค่ะ
อ๋อมีสับปะรดอ๋อ มีองุ่นค่ะอ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียกชื่อไปบอกชื่อผลไม้กัน เดี๋ยวเรามาเต้นเพลงกันก่อนดีไหมคะ อ่าทุกคนยืนขึ้นเลยค่ะ ยืนขึ้นเลยนะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม หยีกอหยีหญิงกอมูกวามูกวามูกวาเสียงเจ้าเสียงเจ้าเสียงเจ้าหยีจือหยีจือหยีจือ หญิงก่อมู่กวาเชียงเจ้าหยีจือเก่งมากเลยค่ะนั่งลงค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน ออกมาเอาผลไม้ให้เพื่อนดูนะคะและบอกชื่อเพื่อนนะคะขออาสาสมัครออกมาค่ะ อาใบบุญออกมาก่อนค่ะ อ่าบอกชื่อเพื่อนเลยลูก อ่าอันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อองุ่นค่ะ
ชื่อองุ่น สีอะไรคะลูก
สีม่วง
สีม่วง รสชาติเป็นไงคะ
หวาน
ค่ะโอ้เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่านิชนาน อ่าวันไหนลูก อ่าบอกให้เพื่อนดูค่ะว่าอันนี้คือผลไม้อะไร
แอปเปิ้ลค่ะ
แอปเปิลค่ะภาษาจีนว่าอะไรนะ
สีกล่อง
อ่าผิงกอ อันนี้ภาษาจีนว่าอะไรนะคะ โอ้ผิงกอภาษาอังกฤษล่ะคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเก่งมากเลยอ่ะเก่งมากค่ะไปนั่งได้เลยค่ะ อ่าเมื่อกี้เพื่อนๆมาบอกชื่อผลไม้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าอันนี้คือชื่อผลไม้อะไรคะ อ๋อสับปะรด ถ้าคุณครูจะกินทั้งหมดนี้ได้ไหมคะ อ่าไม่ได้ต้องทำยังไงก่อนคะ โอ้ต้องปอกเปลือกก่อนใช่ไหมคะ จะติดคอโอ้เก่งมากเลย อันนี้มีชื่อว่าอะไรคะ มะละกอสีอะไรคะลูก สีเหลือง คุณครูจะกินข้างนอกมันได้ไหม ไม่ได้กินอะไรมันคะ กินเนื้อมันข้างในมันมีอะไรไหม โอ้มีเม็ดมันด้วยสีอะไรคะ สีดำเก่งมากเลย อ่ะทีนี้เรามารู้จักชื่อของผลไม้ในท้องถิ่นกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเต้นอีกรอบหนึ่งนะคะเอาไหมคะ เอาไหมคะ อ่ายืนขึ้นเลยค่ะ อ่าพร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มผิงกอผิงกอผิงกอมูกว่ามูกว่ามูกว่า เสียงเจ้า หมูจือชุยจือชุยจือ หมูกอ มูกว่าเสียงเจ้าชุยจือเก่งมากค่ะนั่งลงได้เลยค่ะ